เราก็ซื้อกันมาเสร็จแล้วนะพี่เอก
ครับ
โต๊ะนี้คือสามพันห้าร้อยบาทแล้วเราก็ได้ป้ายมาเรียบร้อย คนไหนคิดว่าคุ้มก็มาได้เลยที่โรงงานพี่ยานะสามพันห้าร้อยบาทแล้วเดี๋ยวเรามีป้ายไปวาง เขาเห็นป้ายเขาก็ซื้อเลยนะ
เมื่อกี้เราขายได้หน่อยนะพี่ยาเนาะเนี่ยขายหน่อยนะเนี่ย
ขายได้แล้วเนี่ย ขายได้บ้างแล้ว
อ่าขายได้บ้างแล้วนะ
ขายได้บ้างแล้ว นะ
ก็อยากให้รู้ว่า
อ่าแล้ว
สามพันห้าบาทได้อะไรบ้าง
ได้แล้ววันเนี้ยกำไรตรงเนี้ยเราได้ประมาณ คือเรามีเท่าไหร่เราไปหยอดตู้ซื้อข้าวต้มเลย
อันนี้คือเราเราหมายขายสามพันห้าเนี่ยได้อะไรบ้าง
ได้
ก็คือประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วของยามีเยอะกว่านี้ ให้เราเลือกเอาครับว่าเราจะเอาอะไรไปขาย
ได้ ให้เลือก ได้
นะ นี่ผมก็เลือกมาให้ดู
เนี่ยเนี่ยสามพันห้าเซ็ตเนี้ย สามพันห้าแล้วมีลูก
ได้ไม่ได้เลย
เนี่ยแต่ว่าเราเปิดกิจการใหม่ใช่ไหมเราไม่มีความรู้เรื่องค้าขายเลยอ่ะก็มาซื้อของอย่างเงี้ยไปแล้วไปตั้งป้ายพี่ยา
ตั้งป้าย
สามพันห้าอย่างเงี้ยได้เลยไปตลาดนัดเนี่ยเช่าที่เขาล็อกแค่นั้น ตลาดนัดแล้วถ้าเกิดว่ามีเพจเราก็สร้างเพจแล้วเราก็ไลฟ์สดไปด้วย เหมือนพี่ยาจะสอนไลฟ์สดแล้วว่าเอ้ยเนี่ยนะอันเนี้ยนะเท่านี้นะขายในไลฟ์สดเราก็ขายอีกราคาหนึ่งพี่เอกเพราะมันมีค่าจัดส่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเรามีแค่นี้แล้วไปเปิดเพจมา
ครับ
แล้วมาไลฟ์สดตรงร้านเราเองเวลาเราไปขายตลาดนัดอ่ะ เราทำทุกวันเออเปิดไอเดีย
ขายหน้าร้านด้วย
ขายหน้าร้านด้วยถ้าเรามีตัวตนใช่ไหมเรามีหน้าร้านเขาจะไว้ใจเราไปเปิดเพจมาแต่ว่าเอาวันนี้พี่เอกซื้อเสร็จแล้วแล้วพี่เอกไปตั้งมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพจเป็นเอกชาแนล
อ่า
แล้วไปไลฟ์สดขายของตรงนี้ได้เลย
ครับ
ขายหน้าร้านด้วยขายในเพจด้วยนะแล้วเดี๋ยวคนไหนมาซื้อของเราเนี่ยเราจะรวบรวมไป ไปบอกลูกเพจเราเลยว่าคนนี้ขายที่ไหน
อืม
อีกเพจหนึ่งชื่อเพจพี่ยาคนเยอะ
ก็คือฝากร้านกับเราได้อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่ยาจะไปเปิดเพจพี่ญาคนเยอะให้ฝากร้านโดยเฉพาะ
อ๋อ คือเพจใหม่นี่พี่ยาจะไว้ให้ฝากร้านโดยเฉพาะ
ใช่ไว้ให้ลูกเพจพี่ยาที่มาซื้อของไปแล้วและไปวางขายคุณวันหลังคุณมาหาพี่ยาคุณเอาคลิปต่างๆที่คุณขายอยู่ตรงไหนเนี่ยมาส่งให้พี่ยา แล้วพี่ยาเป็นคนโพสต์ให้ว่าเพจพี่ญาคนเยอะโปรโมทให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลย
อืม ต้องขายของพี่ยานะ
ใช่และทุกคนไปติดตามเพจพี่ญาคนเยอะไว้
อืม อ่า
นะเพราะพี่ยาเปิดแล้วตอนนี้เพจเพจพี่ญาคนเยอะไว้สำหรับโปรโมทสินค้าให้ลูกค้า
ครับ อื ม
ที่มาซื้อร้านเรา
อ่า
นะ
แล้วก็บัญชีการโอนเงินมีสองบัญชีนะของพี่ยาเนาะ
มีบริษัทพี่ญาคนรุมกับบริษัทพี่ญาคนเยอะเท่านั้นโอนได้สองบริษัท
ถ้าชื่อบุคคลไม่มีเด็ดขาด
ไม่มีเด็ดขาดเดี๋ยว บัญชีบริษัทพี่ญาคนเยอะกับบริษัทพี่ญาคนรุมพี่ยาจะแปะไว้หน้าคลิปทุกคลิป
เพจพี่ยาไม่มีทักเข้าไปหาข้อความเพื่อเสนอสินค้า
ไม่มี ไม่มีเพจไม่ไม่มีทักไปหาลูกค้าก่อนแล้วก็ไม่มีบัญชีบุคคลไม่มีเลยเพจเราบริษัทเราเลขบัญชีเราไม่เคยล่มโอนได้ตลอดยี่สิบชั่วโมง
ครับ โอนบัญชีบริษัทเท่านั้น
ใช่ค่ะคนไหนสนใจเซ็ตนี้แล้วไปเปิดร้านแล้วไปตั้งขายตรงไหนแล้วคุณถ่ายคลิปไว้แล้วคุณมาหาพี่ยาให้พี่ยาโปรโมทให้ว่าขายอยู่ตรงไหน
ถ้าเราไม่เอาแบบนี้
อ่า
เราจะเอาน้ำพริกอย่างเดียวก็ได้
เออ
ร้อยกระปุกก็สามพันห้าได้ป้ายไปเลย
ใช่ เนี่ยแล้วเราไปไลฟ์สดขายเราก็หยิบสินค้าขึ้นมาอ้าวพี่เอกไหนเราถือว่าพี่เอกวันนี้พี่เอกรับไปขายแล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วพี่เอกไลฟ์สดเลยพี่เอกไลฟ์สดเลยไหนพี่เอกลองไลฟ์สดให้เขาดู
มีผัดโคราชผัดหมี่โคราชครับยี่สิบบาทตัดต้นทุนเออไม่ได้บอกต้นทุนสิเออเราซื้อมายี่สิบบาทนะวันนี้ผม
ซื้อมาซื้อมา เราไปขายสามสิบในออนไลน์อ่ะ
อ่าวันนี้ผมบอกเลยผมให้พวกผมราคาพิเศษเลย
เออ
สามสิบบาท
อืม
สามสิบบาทนะแล้วก็ใครซื้อเกินหนึ่งพันบาทผมจะส่งฟรี
อืม อ่าแล้ว
อ่าใครซื้อของเกินหนึ่งพันบาทผมจะส่งให้ฟรีเลยอ่ะ
คนไหน คนไหนไม่มีหน้าร้านก็ไปตั้งโชว์หน้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วไลฟ์สดขาย
อืม อ่า
นะแล้วมาฝากหน้าร้านกับพี่ยาในเพจพี่ยาคนเยอะ
ตอนนี้นะถ้าเราขายของแล้วเราต้องมีทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์ด้วยเพราะถ้าไม่มีออนไลน์ตอนนี้นะจะขายของยากมากเพราะงั้นต้องสร้างตัวตนให้คนเชื่อถือด้วย
ได้ ได้ เรา เราต้องมีหน้าร้านด้วยในออนไลน์นะคนจะได้เชื่อถือว่าเรามีตัวตน
ได้
นะ ไป
ครับวันนี้คนมาเยอะแล้วพี่ยา
ใช่ใช่คนมาเยอะแล้วไปเก็บร้าน
โอ้ลูกค้าพี่ยามาเยอะเรื่อยๆแล้ว
เก็บร้านเลยเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะคนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้วพี่เอกไป
ครับ
พี่ยาอยากได้เซ็ตสามพันห้าร้อยบาทจัดให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวพี่ยาแนะนำจะมีอะไรบ้าง
แค่นี้เอง เออเดี๋ยวพี่ยาไปให้ลูกน้องจัดการให้เลย
อ่าโอเคครับ
เราจะแพ็คไว้ให้เลย
ได้ครับ
คุณไปถึงคุณไปหาที่อย่างเดียวแล้วก็วางโต๊ะแบบเนี้ย ได้เลยหนึ่งร้าน
ครับ
คนไหนที่ไม่มีอาชีพคนไหนที่ว่างงานอยู่ก็มาเลยนะเซ็ตเนี้ยคุ้มสามพันห้าร้อยบาทได้ป้ายด้วย แล้วไปเปิดเพจด้วยนะเราก็จะสอนวิธีเปิดเพจสอนกันตรงนี้เลย
ครับ
ให้พี่ตังสอนนะพี่ตัง ให้พี่ตังลูกน้องพี่ยาสอนนะว่าเปิดเพจทำยังไงแค่นั้นแหละ
ครับ ใครอยากเปิดเพจ
หรือเปิดไม่เป็นเราเปิดกันตรงนี้เลยเนาะ
ครับ อ่า
มันง่ายเปิดเพจมันง่ายไป
โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่
เออ หรือ
อยากมีอาชีพมาหาพี่ยา
หรือพี่เอกเห็นพี่เอกยืนอยู่แถวๆนี้ก็เรียกพี่เอกก็ได้พี่เอกเปิดเพจให้หน่อย
ได้ครับได้ครับแนะนำกันได้แนะนำกันได้ครับ
หา งานให้พี่เอกทำ
แนะนำกันได้ครับ
หางานให้พี่เอกทำอีกไง
ทุกวันนี้ตอบแชทไม่หมดเลยครับ
ถ้าเปิดเพจเราไม่คิดตังค์เราฟรี
ไม่ ฟรีแต่ว่า
เปิดให้ฟรี
ตามหาตัวผมไม่เจอหน่อยนะ
นะ ไป
อะไร
แม่ค้ากับมารวยเลย สี่ลูกหนึ่งร้อยค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้แล้วกี่ลูกคะ พี่ก็เรียก อันนั้นอันนั้นของพี่ เอาเอาเอา
จะเรียกไปถ่ายคลิปตอนนี้
ร้อยค่ะ อันนี้กี่ลูกคะ ลูกลูกสองกล่อง เอาสองลูกใช่ไหม อ๋อหกลูกของเดียว โอ้นะ เจ๊ก็ใหม่ๆนะจ๊ะ เออนั่นดิ อันนี้ก็นั่งลุ้นอยู่เนาะ ว่าเรียกมาทำอะไร ยัง
สองเส้นเท่าไหร่อ่ะ
หกลูกค่ะหกลูกเท่าไหร่คะ สองกล่อง เป็นสามร้อยนะทอนสองร้อยค่ะ อันนี้กี่ลูกคะ ลูกสองกล่องค่ะ
อะไรบ้างคะ สิบค่ะ อร่อยนะพี่
สองเส้น สองร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาแยกถุงค่ะ
ไข่เค็มนะจ๊ะไข่เค็มเค็มกำลังดีจ้ะ
ไข่เค็มกำลังดีจ้ะ ทอนสามร้อยจ้า จอไม่เค็มค่ะ
อร่อยจ้ะ พี่เอา
น้ำอ้อยจ้า น้ำอ้อย ขูดสดสดใหม่ๆเลยนะจ๊ะ น้ำอ้อย
ไข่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 จ้ะ
กลัวมันไม่แข็งเดี๋ยวมันจะไปเสียการค้าค่ะแข็งกว่า
มีทั้งหวานมีทั้งมันมีทั้งเค็มจ้ะ
ขอหวานน้อยนะจ๊ะ น้ำอ้อย
มีจ้ะ
ไปไหน
ยี่สิบห้าบาท
มาเร็วลูกค้ารุมเร็ว
โอ้ แต่พี่ยาก็เรียกไปถ่ายคลิปเอาเสียวิ่งไปถือไม้เลย ถ่ายกูดิ ไม่ถ่ายว่าไปมีอะไร
ไม่ใช่อะไรนะคนที่อยู่ก็รุมอยู่ ก็วิ่งออกไปหนีลูกค้าไปเลย
ไม่แล้วก็จะได้ก็ไม่ไปแล้ว
แบบว่า คนไม่ได้ก็ขาย
ป้า
หยุดก่อนดิ
ใครไม่เชื่อว่ากระโดดลงไป
เฮ้ยพี่จ่ายเงินค่าน้ำ
ป้าดูพี่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า เอาอะไรบ้างจ๊ะ อ้อยขวดละยี่สิบบาท เปิดเลยจ้ะ อ้อยคั้นสดจ้ะ บนโต๊ะก็มีใต้โต๊ะก็มี โอเค เออของเจ๊เรายืดได้นิดเดียว กินน้อยเป็นยานะจ๊ะ
แม่เขาเรียกกูเมื่อกี้ใจกูจะหลุดออกมาจากเบ้า เขาเรียกแก้วมานี่เลย ขายของอยู่
แต่บางนึงมึงมาดิ
เออนั่นเลย
วันที่กูกินข้าวเหนียวมะม่วงมันกินยังไง
เจ็ดถ้วยร้อย
ลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะ
สามสิบบาท โอ้ยไหมคะแวะก่อนนะคะ ไม่หวานให้มาตบเลยค่ะ
เดิน
เอาอะไรบ้างคะน้ำอ้อยไหมคะ อากาศร้อนๆนะจ๊ะพี่นะอย่าปล่อยให้เต็มเป็นลมอย่าดมอย่าลมอย่ามองไม่มีจ้ะมีแต่น้ำดำตาเสือดาวจ้ะ อ้อยคั้นสดจ้ะ อยากโดนลุมจังเลย ไม่มี ตอนนี้นะเอาอะไรบ้างคะ น้ำอ้อยคั้นสดจ้ะ พร้อมจะหมดที่ลูกค้าไป เอาอะไร
ผลไม้ไหมคะกล่องละยี่สิบบาทเลยครับ ผลไม้ไหมคะ ผลไม้จ้าผลไม้กล่องละยี่สิบบาทเลยจ้า ผลไม้จ้าผลไม้กล่องละยี่สิบบาทเลยจ้า
คนที่มามาแบบมาแป๊บเดียวแล้วหายไปเขาก็สแกน
ประมาณนึงแล้วกันประมาณนึง
แม่ค้าร้านนี้เขา
ข้าวหลามข้าวหลามมะพร้าวจ้า ข้าวหลามข้าวหลามมะพร้าวจ้า ดูก่อนได้จ้า